สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก แก้วสารพัดนึก สวยงามโตเร็ว สวยงามมาก ควรค่าแก่การหามาปลูกประดับบ้านประดับที่ทำงาน ฮอร์โมนไข่ทำไว้ไม่เสียหลาย ใช้ราดรดลงดินบำรุงต้นแก้วสารพัดนึก วันนี้เรามาลองทำปุ๋ยบำรุงแก้วสารพัดนึกให้สวยใบใหญ่เงางามแข็งแรงกันเถอะค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำฮอร์โมนไข่ก็ประกอบไปด้วยไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้จำนวน 4 ฟอง นมเปรี้ยวจำนวน 1 ขวดเล็ก ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ และขวดเปล่า สำหรับวิธีการทำก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ไข่ทั้ง 4 ฟองนำมาแยกจากเปลือก ส่วนเปลือกไข่ที่แยกออกไปก็อย่าทิ้งนะคะ สามารถนำมาใช้ได้เช่นกัน เพียงแต่ต้องย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพราะเปลือกไข่มีประโยชน์ในการเพิ่มเสริมแคลเซียม และกรดอะมิโน เทนมเปรี้ยว 1 ขวดลงไป ฮอร์โมนไข่จะมีกลิ่นเหม็นหากใส่นมเปรี้ยวน้อย ยายเลยใส่ 1 ขวดซึ่งไม่ผิดกติกา เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสในนมเปรี้ยวให้มากขึ้นแค่นั้นเอง แล้วจุลินทรีย์นั้นจะช่วยในการขยายตัวให้มาก และเป็นจุลินทรีย์ดีเมื่อนำไปใช้กับต้นแก้วสารพัดนึก ก็จะบำรุงดินดีให้ดีขึ้น สารอาหารจะสมบูรณ์ แก้วสารพัดนึกก็จะมีสารอาหารครบถ้วนและงาม แข็งแรง ปลอดเชื้อโรคเชื้อรา ส่วนผงชูรสช่วยให้ต้นไม้งามแตกกอดีสีสวยเร่งการเกิดราก แต่ถ้าใส่มากไปก็ไม่ดีนะคะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายน้ำตาลทรายเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ชั้นดีจากนมเปรี้ยว ส่วนเปลือกไข่ที่ย่อยละเอียดแล้ว ใส่ลงไปในส่วนผสมทั้งหมด และใส่ลงไปในขวดเขย่าให้เข้ากัน เหลือพื้นที่ช่องว่างระหว่างขวดเพื่อให้จุลินทรีย์เขาขยายตัว ระหว่าง 3 วันที่ตั้งทิ้งไว้ ค่อยเปิดขวดด้วยนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์เขาจะขยายตัวมากๆ อาจจะทำให้ฝาขวดกระเด็นออกมาก็ได้ เป็นวิธีการทำฮอร์โมนไข่ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อฮอร์โมน เราสามารถทำได้เอง ด้วยของที่มีในครัวเรือนของเราสามารถใช้ราดรดทางดินหรือใส่บัวรดน้ำได้เลย บำรุงดินให้สมบูรณ์ มีสารอาหารในดิน เพิ่มธาตุอาหารในดิน สามารถใช้ได้ 2-3 สัปดาห์ต่อครั้ง สามารถใช้ได้ในอัตราส่วนน้ำ 5 ลิตร ฮอร์โมนไข่ 2 ช้อนโต๊ะ
และ
แก้วสารพัดนึกควรได้รับการเปลี่ยนดินใหม่ทุก 6 เดือนหรือทุก 1 ปีเติมสารอาหารในดินให้เขา
ควร
ควรเติมปุ๋ยคอกเก่าๆ อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่สามารถใช้ได้และทำได้ในราคาถูกทำง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวของเราเอง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่รักการปลูกต้นไม้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก หากมีปัญหาเกี่ยวกับต้นแก้วสารพัดนึก เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ยินดีตอบทุกคอมเมนต์ พบกันคลิปหน้าค่ะ